ได้ พี่จะหาความจริงเอง ทั้งเฮียทั้งติม พี่จะขุดความจริงออกมาให้หมดเลย เฮ้ยติม คุยด้วยหน่อยดิ
ว่าไงพี่
คือ เมื่อวานเฮียเขาให้แกไปช่วยขนอะไรวะ
ก็ไม่มีอะไรนะพี่ ถามทำไมอะ
พี่แค่เห็นว่ามันน่าจะหนักไงแบบมันชิ้นใหญ่อะไรเงี้ยพี่อยากช่วยเฉยเออ
เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะพี่ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าถ้ามีผมบอก
เออ
ลูกค้าโช้ค Profender
อืม
อย่าลืมให้เขามาลงทะเบียนหลังการขายด้วยนะพี่
อืม
เวลาเคลมจะได้ง่ายๆ
Profender เคลมง่าย เคลมไว ไม่ยุ่งยาก
ได้เลย
ฝากด้วยพี่
เออ
นั่งนั่ง แล้วนี่ยังคิดจะหนีไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ผมไม่ได้หนี
แต่ถ้าเองยังมัวกลัวอยู่อ่ะ เองก็จะจมปักอยู่งั้นนะเว้ย
ผมไม่ได้กลัว
แต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะ
ทุกครั้งที่ผมมองกระจก ผมยังเห็นหน้าเพื่อนผมอยู่เลยครับ
ทางบริษัทนู้นน่ะ เขาก็บอกว่าไม่มีใครผิด เองเก่งเกินกว่าที่จะจมปลักอยู่ที่นี่นะเว้ย
ที่ดีทรอยต์ทีมที่ผมอยู่ เป็นวิศวกรที่ต้องเป๊ะ ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด ผมเป็นคนเซ็นผ่านการทดสอบรถคันนั้น ผมทำให้ไมเคิลต้องตาย
แล้วนี่เองยังติดต่อครอบครัวไมเคิลอยู่ปะ
ติดต่ออยู่ครับ ผมส่งเงินทำทุกอย่างเท่าที่ผมทำได้ แต่ยังไงมันก็ลบความรู้สึกผิดในใจผมไม่ได้อยู่ดีครับ
นี่เงินเดือน วันนี้ เลิกงานให้เร็วหน่อยแล้วแวะไปที่ธนาคารไปส่งเงินซะ
ขอบคุณครับเฮีย มาครับ
นิวว่า เมื่อวานเฮียจ้างติมทำอะไรวะ คือเงินที่เราเห็นมันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย
ก็น่าจะให้ช่วยเก็บกวาดร่องรอยอะ
สงสารติมว่ะ คือเท่าที่พี่รู้จักมันมาหลายเดือนน่ะคือมันไม่ใช่คนแบบนี้อ่ะ คือเฮียน่าจะแบบ ใช้เงินบังคับหลอกใช้มันอะไรแบบเนี้ยคือ แล้วมันไม่ทันคนไงมันไม่เหมือนพี่ไงเข้าใจป่ะ
พี่โอม
ฮะ
เหมือนเจอกล่องอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้
เงินสดหมดเลย
น่าจะเป็นของคุณชิงชัยที่เมื่อวาน
เฮียฆ่าคุณชิงชัย แล้วเอาเงินมาล้างหนี้เหรอ อะไร
นี่มันพระเครื่องของพ่อนิวนี่
หรือว่า เฮียจะฆ่า พ่อนิวจริงๆ
Mom, just go out and enjoy yourself with your aunties. Go have fun. I'm perfectly fine here, really. Don't worry about me, okay? I love you.
เออใช่สิก็สั่งไปตั้งนานแล้วต้องส่งให้ทันพรุ่งนี้นะไม่งั้นตายแน่
นี่ นิวเสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น Profender Fitz Series
อืม
ก็ที่ลูกค้าลังเลไม่ยอมเปลี่ยนตั้งแต่แรกเพราะเขากลัวว่าประกันศูนย์จะหลุด นิวก็เลยอธิบายเขาไปว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนโช้คแต่ประกันศูนย์ก็ยังครอบคลุมส่วนอื่นๆทั้งหมดอยู่ ส่วนในเรื่องโช้คเนี่ยทาง Profender เองเขาก็มีการรับประกันโดยตรงอยู่แล้ว
เออว่ะมันสู้ว่ะปกติลูกค้าคนนี้มันยากนะเว้ย
ก็มันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะพี่โอม ลูกค้าเข้ามาเขาไม่ได้มาซ่อมรถอย่างเดียว เขามาซื้อความมั่นใจเพราะเขาจะได้กลับไปหาคนที่เขารักได้อย่างปลอดภัย
ถูก
เออพรุ่งนี้บ่ายนิวกับติมไม่ต้องมาทำงานที่อู่นะไปออกงานแทนเฮียหน่อย
ไปไหนเฮีย
เป็นงานสำคัญนะลูกชายเฮียเม้งเขาเปิดอู่ใหม่ แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยล่ะอย่าให้เสียชื่ออู่เรา
แล้วทำไมเฮียไม่ไปเองล่ะ
เอ้าก็เพิ่งบอกว่างานสำคัญ เฮียมีงานด่วนต้องทำ
แล้วผมไปด้วยไม่ได้เหรอ
ก็เพิ่งบอกว่า2 คน โอ้โห ไอ้คุณเต็ม
ตีโค้ก ลอกคราบมันก็ใช้ได้นี่หว่า
เช็คอ่ะ เฮียสั่งเค้กแสดงความยินดีมาให้แล้วสั่งเป็นพิเศษเลยนะรับรองต้องถูกใจเฮียเม้งแน่ๆ โอ้โหนึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้วกำชับแทบตาย